สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องนิทานพุทธภูมิ การเดินทางที่ยาวนานที่สุด เริ่มต้นได้จากก้าวแรก แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าก้าวแรกนั้นคือการสละทุกสิ่งที่คุณเคยมี นี่คือเรื่องราวของสุเมธดาบส จุดเริ่มต้นของมหาบุรุษที่เราเคารพสูงสุด จากพราหมณ์หนุ่มผู้มีทรัพย์สินมหาศาล ท่านเลือกที่จะสละความมั่งคั่งทั้งหมดทิ้งไป จากอัจฉริยะผู้มีความรู้ท่วมท้น ท่านเลือกที่จะเริ่มต้นแสวงหาความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าในป่าลึก ท่านขัดเกลากิเลสอย่างเข้มข้น ถึงขนาดสละอาสมที่เทวดาเนรมิตให้ เพื่อไปอาศัยอยู่ใต้โคนต้นไม้ และฉันเพียงผลไม้ที่หล่นจากต้นเท่านั้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือการพ้นจากความทุกข์ แต่แล้วในวินาทีที่ท่านได้พบกับพระพุทธเจ้าทีปังกร และทอดกายของตนเป็นสะพาน ปณิธานที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่การหลุดพ้นเพียงลำพัง แต่คือความปรารถนาที่จะเป็นดั่งนายเรือผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งปวง ข้ามมหาสมุทรแห่งวัฏสงสารนี้ไปพร้อมกัน นี่คือจุดกำเนิดของมหาปณิธาน ที่ต้องใช้เวลาบำเพ็ญเพียรยาวนานถึง สี่อสงไขยกับแสนมหากัป ร่วมเป็นสักขีพยานในวินาทีประวัติศาสตร์ ที่ทั้งจักรวาลต้องสั่นสะเทือนเพื่อร่วมยินดี ไปด้วยกันในคลิปนี้ค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจทางจิตวิญญาณกัน วันนี้เราจะพาไปเอ่อเรียกว่าสำรวจจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนานมากๆนะครับ ยาวแบบเหลือเชื่อเลย
ค่ะ การเดินทางที่เรียกว่าเส้นทางพระโพธิสัตว์
ใช่ครับ ซึ่งตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลานานเป็นอสงไขย
อสงไขย อืม คือมันนานมาก นานจนเรานึกภาพตามไม่ค่อยออกเลยนะคะ
นึกไม่ออกจริงๆครับ ยาวมาก
ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากข้อความที่คัดย่อนะคะ จากพระอภิธรรมปิฎกธรรมสังคณี ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนปฐมบทเลยของการเดินทางสายนี้
ๆ ปฐมบท
ค่ะ เป็นเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่งชื่อว่าสุเมธดาบสค่ะ
สุเมธดาบสอืม ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นเท่ากับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานะครับ แต่ว่าเรื่องของท่านนี่แหละคือจุดเริ่มต้นจริง
ใช่ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่พุทธภูมิ
ๆ จากเดิมที่เป็นพราหมณ์มั่งคั่งเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตัดสินใจครั้งใหญ่สละหมดเลย เข้าป่าไปบำเพ็ญตบะ
อืม แล้วก็ได้ไปพบกับพระพุทธเจ้าในอดีตพระองค์หนึ่ง
พระนามว่าทีปังกร
ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้าทีปังกรแล้วก็ได้รับพุทธพยากรณ์คือคำทำนายว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
ครับผม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองทำความเข้าใจกันนะครับ กับการตัดสินใจที่เอ่อเรียกว่าเปลี่ยนจักรวาลครั้งนี้เลยก็ได้
ค่ะ
ว่าอะไรเป็นแรงผลักดันอยู่เบื้องหลัง แล้วการบำเพ็ญเพียรของท่านเป็นยังไงคำพยากรณ์สำคัญแค่ไหน
เราจะมาสำรวจแก่นแท้ของการอุทิศตนนำยิ่งใหญ่นี้กัน
อ่า น่าสนใจมากครับ คืออะไรที่ทำให้คนที่มีพร้อมทุกอย่างจริงๆนะครับ ทั้งเอ่อทรัพย์สมบัติมหาศาล ชาติตระกูลก็ดี ความรู้ก็เยี่ยม
ค่ะ
เพียบพร้อมเลย ตัดสินใจทิ้งหมดเลย แล้วเลือกเดินเข้าป่า ไปหาอะไรบางอย่างที่มันต่างออกไป มันมันสวนทางกับความเข้าใจปกติมากเลยนะครับ
ประเด็นนี้น่าคิดมากค่ะ มันสะท้อนเหมือนกับความขัดแย้งข้างในใจนะคะ ระหว่างความสุข ความสบายทางวัตถุ กับการแสวงหาความหมายที่มันลึกซึ้งกว่านั้น คือสุเมธเนี่ยตอนนั้นท่านยังเป็นพราหมณ์หนุ่มนะคะ เกิดในนครอมรวดีเมื่อนานมากมากมากแล้ว
นั่นแสนนาน
ใช่ค่ะ ท่านเรียนจบไตรเพท รู้ศาสตร์ต่างๆของพราหมณ์หมดเลยแบบว่าเก่งมาก
โอ้โห เรียกว่าเป็นอัจฉริยะของยุคนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ มันเกิดขึ้นตอนที่เอ่อบิดามารดาท่านเสียชีวิตไป
ครับ
แล้วก็มีอำมาตย์เอารายการทรัพย์สินมาให้ดู ปรากฏว่าเป็นมรดกที่สะสมกันมาเจ็ดชั่วโคตร
เจ็ดชั่วโคตร โห ทองคำเงินแก้วแหวนอะไรเพียบเลยสิครับ
ค่ะ กองเป็นภูเขาเลย แต่แทนที่ท่านจะดีใจ
ท่านกลับคิด
ท่านกลับคิดค่ะ คิดว่า เอ๊ะบรรพบุรุษเราเนี่ยสะสมสมบัติไว้เยอะแยะเลย แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเอาติดตัวไปปรโลกได้สักคน
อืม จริงด้วยครับ
ทรัพย์สินพวกนี้มันไม่ยั่งยืน ท่านก็เลยคิดว่าควรจะสร้างเหตุที่มันจะนำติดตัวไปได้จริง
เหตุที่นำติดตัวไปได้ก็คือ
ๆ ก็คือพวกบุญกุศลคุณงามความดีอะไรพวกนี้ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นเลยที่ท่านตระหนักถึงความไม่เที่ยงแท้ แม้จะอยู่ท่ามกลางความรวยสุด
ถูกต้องค่ะ ท่านก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่เอ่อคนยุคนั้นคงช็อกไปเลย
ๆ ทำอะไรครับ
ท่านประกาศสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดเลยค่ะ ให้เป็นทานแก่ประชาชนทั่วไปจนหมดเกลี้ยง
ให้ทานจนหมด
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปกราบทูลพระราชาขอบวชเป็นดาบส แล้วก็มุ่งหน้าเข้าป่าหิมพานต์ไปเลย
โอ้โห เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมาก หักดิบเลย จากชีวิตหรูๆไปเป็นดาบสในป่า แล้วชีวิตในป่าของท่านเป็นไงต่อครับ
พอท่านไปอยู่ลำพังนะคะ ท่านก็เริ่มพิจารณาถึงแก่นแท้ของชีวิตแบบจริง ๆ จังๆ เลย ท่านเห็นว่าชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยทุกข์ทั้งนั้นเลย
ทุกข์
ค่ะ เกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากไม่ได้สิ่งที่ต้องการ แล้วร่างกายเราเนี่ยก็เสื่อมไปเรื่อยๆ
ครับ
ท่านก็เลยแสวงหาสิ่งที่มันพ้นไปจากทุกข์พวกนี้ ก็คือนิพพาน สภาวะที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย
ไม่ใช่แค่คิด แต่ท่านลงมือปฏิบัติแบบเข้มข้นเลยใช่ไหมครับ
เข้มข้นมากค่ะ ในคัมภีร์มีเปรียบเปรยไว้เลยนะคะว่าท่านมองร่างกายนี้เหมือนกับซากศพเน่าๆที่ผูกติดคอเราไว้
โห
หรือเหมือนเรือเก่าๆที่รั่วพร้อมจะจมตลอดเวลา หรือเหมือนโจรที่คอยมาปล้นความสุขเราไป
ฟังดูน่ากลัวแต่ก็คือการมองตามความเป็นจริงเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่าย
ใช่ค่ะ เห็นโทษภัยของมันชัดๆ จนเกิดความปรารถนาแรงกล้าเลย ว่าอยากจะสลัดมันทิ้งไปให้พ้นๆ พร้อมกับกิเลสด้วย
การเห็นโทษของกายของใจแบบนี้แหละ คงเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ท่านมุ่งมั่นปฏิบัติมาก
แน่นอนค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่าท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เนี่ยท่านเลื่อมใสในความตั้งใจของสุเมธดาบสมาก
ๆ ครับ
ถึงกับสั่งให้วิสุกรรมเทพบุตรลงมาเนรมิตอาสม บรรณศาลา แล้วก็ทางเดินจงกรมที่แบบสวยงามเหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากๆ ไว้รอท่านในป่าเลย
โอ้โห มี วี ไอ พี Service จากสวรรค์ส่งตรงถึงป่าหิมพานต์ แต่ดูเหมือนท่านก็ไม่ได้ยึดติดกับความสบายนั้น
ไม่เลยค่ะ ตรงนี้น่าทึ่งมาก คือท่านไม่ได้หยุดแค่การสละทรัพย์สมบัติภายนอกนะคะ แต่ยังสละความสะดวกสบายที่ได้รับมาเพิ่มอีก
สละเพิ่มอีก
ค่ะ ท่านพิจารณาเห็นโทษในสิ่งต่างๆ แม้จะดูดีแต่ก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้ อย่างเช่น ผ้าเนื้อดีๆ ที่เทวดาอาจจะเนรมิตให้
ครับ
ผ้าดีๆ มีโทษยังไงคะ ท่านก็มองว่าเออ มันมีค่ามากนะ ต้องคอยระวังรักษา เดี๋ยวเปื้อน เดี๋ยวเก่า ต้องหาใหม่ มันทำให้กังวลไม่เหมาะกับสมณะ
อืม ก็จริง
ท่านก็เลยเปลี่ยนไปใช้ผ้าเปลือกไม้แทน ที่เรียกว่าวากิระ ซึ่งมันเรียบง่าย หาง่าย ไม่ต้องกังวลอะไรมาก
โห แม้แต่เรื่องเสื้อผ้ายังพิจารณาละเอียดขนาดนี้ แสดงว่าท่านใส่ใจกับการขัดเกลากิเลสจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงที่อยู่ด้วย แม้จะมีอาสรมเทพเนรมิตอย่างดีเลย
ๆ ครับ
ท่านก็พิจารณาว่า อืม การอยู่ในอาสรมเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดความผูกพันนะ ต้องคอยดูแลรักษา เพราะเผลออาจจะทำอะไรไม่ดีลับตาคนได้อีก
อ๋อ เข้าใจละ
ท่านก็เลยเลือกที่จะออกจากอาสรมไปอาศัยอยู่ตามโคนต้นไม้แทน
ฮะ ออกจากอาสรมเทพเนรมิตไปอยู่โคนไม้
ใช่ค่ะ เรียบง่ายกว่า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องยึดติดอะไรเลย
เป็นการยกระดับการสละวางที่แบบว่าเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับเนี่ย
แล้วก็สุดท้ายนะคะ แม้กระทั่งเรื่องอาหาร
อาหารก็ด้วยเหรอครับ
ด้วยค่ะ ตอนแรกท่านก็คงรับบิณฑบาตตามปกติ แต่ต่อมาท่านก็พิจารณาอีกว่า อาหารดีๆ เนี่ย บางทีมันก็ทำให้เกิดความทะนงตน หรือความติดใจในรสชาติได้
อ๋อครับ
ท่านก็เลยตัดสินใจเลิกฉันอาหารที่คนปรุงถวาย หันไปฉันแค่ผลไม้ที่มันหล่นจากต้นเองเท่านั้น
โอ้โห คือสละหมดจริง ๆ ทั้งทรัพย์สินความสบายที่อยู่อาหาร
ค่ะ การสละวางอย่างถึงที่สุดแบบนี้แหละค่ะ ที่ส่งผลให้เกิดเรื่องน่าทึ่งตามมา
อะไรครับ
ด้วยความเพียรที่แบบว่ายิ่งยวดขนาดนี้ทำให้สุเมธดาบสสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้เร็วมากค่ะ ท่านได้สมาบัติแปด
สมาบัติ แปด สมาธิขั้นสูง แปด ขั้น
ใช่ค่ะ ลึกมากๆ แล้วก็ได้อภิญญาห้าคือมีความสามารถพิเศษทางจิต
พวกหูทิพย์ตาทิพย์แสดงฤทธิ์ได้
ค่ะ ประมาณนั้นเลย รู้ใจคนอื่น ระลึกชาติได้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาแค่ เจ็ด วัน
เจ็ด วัน บรรลุสมาบัติ แปด อภิญญา ห้า โห ต้องเป็นสมาธิกับความมุ่งมั่นที่เหนือมนุษย์จริง ๆ ครับ และช่วงเวลานี้เองใช่ไหมครับ ที่นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญคือการพบพระพุทธเจ้าทีปังกร
ใช่ค่ะ ก็คือในช่วงนั้นพอดีเลย พระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรท่านอุบัติขึ้นในโลก แล้วก็กำลังจะเสด็จมาที่เมืองที่สุเมธดาบสอยู่พอดี
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นสุเมธดาบสกำลังเข้าฌานสมาบัติอยู่แบบลึกมากๆ ท่านก็เลยไม่ทันได้สังเกตเห็นนิมิตหมายอะไรต่างๆ ของการมาของพระพุทธเจ้า
อ้าว แล้วท่านรู้ได้ไงครับว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมา
พอท่านออกจากสมาบัติมาค่ะ ก็ได้ยินเสียงผู้คนกำลังโห่ร้องดีใจกันใหญ่เลยกำลังช่วยกันทำทางถางทางเตรียมรับเสด็จพระพุทธเจ้า
ครับ
ท่านก็เอ๊ะ มีอะไรกัน ก็เลยเหาะลงไปถาม พอได้ยินคำว่าพุทโธเท่านั้นแหละค่ะ
พุทโธ
ปีติมันท่วมท้นใจขึ้นมาเลยแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
แค่ได้ยินคำว่าพุทโธเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะคำนี้มันหมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านแสวงหามาตลอดชีวิตอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ท่านก็เลยเกิดศรัทธาแรงกล้ามาก ขออาสาช่วยทำทางด้วยคน
ครับ
สุขใจ
แต่ว่าเหมือนเวลาจะไม่พอ
ใช่ค่ะ ท่านยังทำทางส่วนนั้นไม่เสร็จเลย พระพุทธเจ้าทีปังกรกับพระอรหันตสาวกอีก สี่แสนองค์ ก็เสด็จมาถึงพอดี
สี่แสนองค์
โอ้โห เยอะมากค่ะ แล้วทางข้างหน้ามันยังเป็นโคลนอยู่เลย
ครับ
ด้วยความเคารพสูงสุดแล้วก็ด้วยความฉับพลันมากๆ สุเมธดาบสตัดสินใจทำในสิ่งที่เอ่อไม่มีใครคาดคิดแน่นอน
ทำอะไรครับ
ท่านทอดร่างกายของตัวเองลงไปบนโคลนเลยค่ะ เปลื้องผ้าเปลือกไม้ที่นุ่งอยู่ออก สยายผมออก ทำตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนสะพาน
ฮะ นอนลงไปบนโคลน ให้พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์เหยียบข้ามไป
ใช่ค่ะ ให้เหยียบข้ามไป เพื่อจะได้ไม่ต้องเปื้อนโคลน
โอ้โห นี่มันการแสดงความเคารพการเสียสละที่แบบยิ่งใหญ่พูดไม่ออกเลยครับ สุดยอดจริง
แล้วในวินาทีนั้นเองค่ะ วินาทีที่ท่านนอนราบอยู่บนโคลนนั้น ความคิดที่เปลี่ยนทุกอย่างก็เกิดขึ้นในใจท่าน
ๆ ความคิดอะไรครับ
ท่านคิดว่า
อืม
ด้วยกำลังสมาธิด้วยปัญญาที่เรามีอยู่ตอนนี้นะ ถ้าเราอยากจะบรรลุนิพพานเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสไปเลยเนี่ยทำได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำได้ทันที
ทำได้ทันที
แต่
แต่อะไรครับ
มีอะไรสำคัญกว่าการหลุดพ้นณวินาทีนั้นอีกเหรอครับ
ท่านคิดต่อไปว่า แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าเราจะหลุดพ้นไปแค่คนเดียว ในเมื่อสรรพสัตว์อื่น ๆ อีกมากมายนับไม่ถ้วน ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในทะเลทุกข์นี้
โอ้โห
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ จากเดิมที่อยากจะนิพพานเพื่อตัวเองคนเดียว กลายเป็นมหาปณิธาน
มหาปณิธานคือ
คือความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าด้วยตนเองในอนาคตให้ได้
เป็นพระพุทธเจ้าเองเลย
ใช่ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อจะได้มีปัญญา มีความสามารถเต็มเปี่ยม ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหมดเนี่ยให้ข้ามพ้นวัฏสงสารนี้ไปด้วยกัน เหมือนกับนายเรือเก่งๆ ที่พาคนข้ามมหาสมุทรไปได้ทุกคนนะคะ
นี่คือสุดยอดของการเสียสละเลยนะครับ เลือกทางที่ยากกว่า ยาวนานกว่าไม่รู้อีกกี่อสงไขย เพียงเพื่อประโยชน์ของคนอื่นของสัตว์อื่นทั้งหมด
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจของความเป็นพระโพธิสัตว์เลย คือมหากรุณา ความรักความสงสาร ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์แบบไม่มีประมาณ
ครับ
พอสุเมธดาบสตั้งจิตแบบนี้ปุ๊บ พระพุทธเจ้าทีปังกร ซึ่งท่านทราบด้วยญาณของท่านอยู่แล้ว ก็ทรงหยุดประทับยืนค่ะ
หยุดเลย
ค่ะ หยุดแล้วก็ทอดพระเนตรมองสุเมธดาบส แล้วก็ทรงเปล่งพุทธพยากรณ์ออกมา
ทำทำนายถึงอนาคตอันไกลโพ้น
ไกลมากๆค่ะ พระองค์ทรงพยากรณ์ว่าอีกสี่อสงไขยกับแสนมหากัปข้างหน้า คือเวลาที่แบบนานจนเราคิดตามไม่ไหว
นานมาก
ค่ะ ดาบสผู้นี้แหละจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าโคตมะ
คนตมะ ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา
ใช่ค่ะ แล้วยังบอกรายละเอียดอีกนะคะ ว่าจะเกิดในตระกูลสักยะ กรุงกบิลพัสดุ พระบิดาชื่อสุโธทนะ พระมารดาชื่อมายา อัครสาวกคือสารีบุตรโมคคัลลานะ อุปถากคืออานนท์ตรัสรู้ใต้ต้นโพ
โห ละเอียดเป๊ะขนาดนั้นล่วงหน้าเป็นเวลาอสงไขย นี่เหมือนเป็นการตอกย้ำการันตีเส้นทางให้ท่านเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการยืนยันและให้กำลังใจที่สำคัญมากๆ พอมนุษย์กับเทวดาที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ได้ยินคำพยากรณ์นี้เท่านั้นละค่ะ
ครับ
โอ้โห แซ่ซ้องสาธุการกันดังลั่นเลย ดีใจกันใหญ่ว่าได้เจอหน่อพุทธังกูลแล้ว คือผู้ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
ทุกคนก็รู้แล้วมาท่านผู้นี้แหละ คือพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคตอันไกล
ค่ะ หลายคนก็เลยตั้งความปรารถนาว่าถ้าชาตินี้พลาด ไม่ได้บรรลุธรรมในศาสนาของพระทีปังกร ก็ขอให้ได้เกิดมาเจอ มาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าโคตมะในอนาคตก็ยังดี
เหมือนจองคิวไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ เหตุการณ์เป็นยังไงต่อ
พระทีปังกรกับพระสาวกนะคะ ก็ทรงทำประทักษิณ คือเดินเวียนขวารอบสุเมธดาบส เป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ก่อนที่จะเสด็จต่อไป
ครับ
ส่วนสุเมธดาบสพอพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้ว ท่านก็ลุกขึ้นด้วยใจที่แบบว่าเปี่ยมไปด้วยปีติสุขมากๆ แล้วก็นั่งขัดสมาธิพิจารณาธรรมต่อ
แล้วตอนนั้นเองก็มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าบุพนิมิต
เหมือนสัญญาณมงคลที่จะเกิดขึ้นเพื่อยืนยันการได้รับพุทธพยากรณ์ของพระโพธิสัตว์โดยเฉพาะเลย
เหมือนทั้งจักรวาลออกมารับรองออกมาฉลองเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนทั้งจักรวาลรับรู้และยินดีกับการตัดสินใจครั้งนี้
มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ ไม่ต้องครบ สามสิบสอง ก็ได้ครับ เดี๋ยวยาวไป
ก็มีหลักๆ อย่างเช่นแผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นเลยค่ะ
แผ่นดินไหว
ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้บานสะพรั่งผิดฤดูทั้งบนบกในน้ำ มีดนตรีที่บรรเลงเอง ลมหยุดพัด แม่น้ำหยุดไหล
หู
ไฟในนรกดับชั่วคราว สัตว์ร้ายต่างๆ กลายเป็นมิตรกัน โรคภัยไข้เจ็บของผู้คนสงบลงชั่วขณะ กิเลสเบาบางลงชั่วขณะ
เหมือนทุกอย่างสงบลงสวยงามขึ้น
ใช่ค่ะ เหมือนธรรมชาติและสากลภพทั้งหมดเนี่ยร่วมยินดีกับการบังเกิดของหน่อพุทธังกูลองค์ใหม่
ฟังดูแล้วเหมือนทั้งจักรวาลตะโกนบอกเลยว่าใช่แล้ว ทางนี้แหละถูกต้องแล้ว
ค่ะ แล้วตัวสุเมธาดาบสเองล่ะครับ ท่านรู้สึกยังไงกับนิมิตเหล่านี้กับคำพยากรณ์
ท่านเกิดความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมเลยครับ ท่านพิจารณาเลยว่า คำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เป็นสองแน่นอน ย่อมเป็นจริงเสมอ
เหมือนอะไรนะคะ มีอุปมาไหมครับ
มีค่ะ ท่านเปรียบว่าเหมือนก้อนดินที่ขว้างขึ้นฝา ยังไงก็ต้องตกลงมา
ครับ
หรือเหมือนความตายที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน หรือเหมือนพระอาทิตย์ที่ต้องขึ้นตอนเช้าทุกวัน ฉันใดคำพยากรณ์นี้ก็ต้องเป็นจริงฉันนั้น
ท่านเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่ๆ
แต่ การจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ ต้องอาศัยคุณธรรม ความดี บารมีมหาศาลมาก ท่านค้นพบได้ยังไงครับ ว่าท่านต้องทำอะไรบ้าง
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ พอท่านตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วมั่นใจแล้ว ท่านก็เริ่มค้นหาต่อเลยว่า แล้วอะไรล่ะ คือธรรมะที่จะทำให้เราเป็นพระพุทธเจ้าได้ หรือที่เรียกว่าพุทธการกธรรม
พุทธการกธรรม ธรรมะที่สร้างพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ ท่านก็ใช้ปัญญาที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ย พิจารณาค้นคว้า จนกระทั่งค้นพบคุณธรรมสิบประการ ที่เรียกว่าบารมีสิบหรือทศบารมี
บารมีสิบนี่คือหัวใจหลักเลยใช่ไหมครับ ที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ต้องบำเพ็ญ
ใช่เลยค่ะ เป็นเหมือนเครื่องมือ แล้วก็เป็นพลังใจที่ต้องสั่งสมให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์
มีอะไรบ้างครับบารมีสิบ
ก็มีหนึ่งทาน คือการให้ การสละ ไม่ว่าจะเป็นของนอกกาย หรือแม้กระทั่งอวัยวะ เลือดเนื้อ หรือชีวิตเพื่อประโยชน์คนอื่น
การให้
สอง ศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่เบียดเบียนใคร เป็นพื้นฐานสำคัญเลย
ครับศีล
สาม เนกขัมมะ คือการออกบวชหรือการสละความสุขทางโลก ความพอใจในรูป รส กลิ่น เสียงสัมผัส เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่สูงกว่า
การสละความสุขทางโลก
สี่ ปัญญา ความรอบรู้ ความเข้าใจในเหตุในผล ในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง
ปัญญา
ห้า วิริยะ คือความเพียร ความพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหนักแค่ไหน
ความเพียร
หก ขันติ ความอดทน อดกลั้น ต่อความยากลำบาก ต่อคำดูถูกดูหมิ่น ต่อสิ่งที่ไม่พอใจต่างๆ
ความอดทน
เจ็ด สัจจะ ความจริงใจ ความซื่อตรง ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น พูดจริงทำจริง
สัจจะ
แปด อธิษฐาน คือความตั้งใจมั่น ความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ในเป้าหมาย ไม่หวั่นไหวเปลี่ยนแปลงง่ายๆ
ตั้งใจมั่น
เก้า เมตตา ความรัก ความปรารถนาดี อยากให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข โดยไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ
เมตตา
สิบ อุเบกขา คือความวางใจเป็นกลาง มีสติมั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่ดีใจเสียใจจนเกินไปกับสิ่งที่มากระทบ ทั้งสุขและทุกข์
โห แต่ละข้อแต่ละบารมีนี่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วการจะทำให้มันเต็มเปี่ยมทั้ง สิบ ข้อตลอดเวลาสี่อสงไขยแสนกัปนี่ โห มันต้องใช้ความมุ่งมั่นกำลังใจพลังใจที่แบบว่า มหาศาลจริง
มหาศาลอย่างยิ่งค่ะ แล้วขณะที่ท่านกำลังพิจารณาบารมีสิบประการนี้อยู่นะคะ แผ่นดินก็ไหวอีกรอบ
ๆ ไว้อีกแล้ว
ค่ะ คนก็ตกใจกันอีกก็ไปทูลถามพระทีปังกร พระองค์ก็อธิบายว่า อ๋อ ไม่ต้องตกใจที่แผ่นดินไหวเนี่ย เพราะว่าสุเมธดาบสกำลังทบทวนธรรมะอันเป็นเครื่องนำไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่
ครับผม
พอคนกับเทวดาทราบดังนั้น ก็พากันมาถวายพระพรอีกรอบ ขอให้ท่านบรรลุโพธิญาณโดยเร็วแล้วสุเมธดาบสก็ตั้งมั่นในบารมีสิบนี้แล้วก็กลับเข้าป่าไป
กลับเข้าป่าเพื่อเริ่มต้นการเดินทางกันยาวนาน ในการบำเพ็ญบารมีทั้ง สิบ ประการนี้ให้เต็มเปี่ยม
ถูกต้องค่ะ
และเรื่องราวของพระพุทธเจ้าทีปังกรล่ะครับ หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
ในแหล่งข้อมูลก็กล่าวไว้โดยย่อนะคะว่าพระองค์ก็ทรงสั่งสอนธรรมะ โปรดเวนยสัตว์มากมายให้บรรลุมรรคผลนิพพานไป มีพระอรหันตสาวกมากมายถึง สี่แสน องค์แวดล้อมพระองค์อยู่ตลอด
สี่แสนองค์
ค่ะ แล้วพระองค์ก็ทรงมีพระชนมายุยาวนานมากถึง หนึ่งแสน ปี
หนึ่งแสนปี
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไป ตามกฎของความไม่เที่ยง
ซึ่งในช่วงเวลาที่พระทีปังกรยังทรงพระชนอยู่นั้น สุเมธดาบสก็กำลังเริ่มต้นเส้นทางการบำเพ็ญบารมีอยู่ในป่า ในฐานะดาบสผู้ทรงอภิญญาอยู่
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากพระทีปังกรปรินิพพานไปแล้ว นานมากๆ คือหนึ่งอสงไขย ก็มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่มาอุบัติอีก คือพระพุทธเจ้าโกณฑัญญะ
อ๋อ ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องนะครับว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเรื่อยๆ ในจักรวาลนี้
ค่ะ
ครับ เรื่องราวของสุเมธดาบสที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็เป็นเพียง จุดเริ่มต้นจริงๆนะครับของมหากาพย์การเดินทางที่ยาวนานมากๆจากพราหมณ์ผู้สูงศักดิ์มั่งคั่งสู่ดาบสผู้สละทุกสิ่งทุกอย่างจากคนที่แค่แสวงหาความหลุดพ้นให้ตัวเองกลายมาเป็นการตั้งมหาปณิธานที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเพื่อช่วยสรรพสัตว์ทั้งหมด
ค่ะ แล้วก็ค้นพบเส้นทางที่ต้องเดินไปก็คือบารมีสิบประการที่จะต้องบ่มเพาะไปอีกนานแสนนาน นับกาลเวลาไม่ถ้วนเลย
สิ่งที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดก็คงเป็นเรื่องของกรอบเวลากับความทุ่มเทนี่แหละครับ มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่าการจะเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเกิญไม่ใช่พรสวรรค์อะไรเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่เป็นผลของการกระทำการสร้างเหตุสร้างปัจจัยอย่างต่อเนื่อง ยาวนานมากๆ และต้องเจอความยากลำบากมากมายด้วยมีมหากรุณาเป็นเหมือนน้ำมันหล่อเลี้ยง เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะครับมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยากชวนให้คิดต่อนิดหนึ่งครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาเน้นย้ำว่าสุเมธมีการคุ้นคิดเรื่องความไม่เที่ยงการต่อสู้ภายในใจของท่านเนี่ยก่อนที่ท่านที่ได้เจอพระพุทธเจ้าทีปังกรซะอีก
อืม ใช่ค่ะ
และอยากชวนคิดว่าเอออะไรคือปัจจัยที่มันผลักดันให้คนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ขนาดนั้นได้ ทั้งๆที่ยังไม่เคยได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าโดยตรงหรือยังไม่เคยเห็นสัจธรรมสูงสุดแบบเต็มๆเลย
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วก็อีกอย่างคือการที่ตำนานให้รายละเอียดเยอะมากเลยเกี่ยวกับการสละสิ่งของในชีวิตประจำวันเนี่ยครับทั้งเสื้อผ้าที่อยู่อาหารมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความยึดติดในใจเราแล้วก็หนทางที่เราจะก้าวข้ามมันไปได้บ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่กระตุ้นความคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ การพิจารณาเรื่องราวของสุเมธดาบสเนี่ย อาจจะไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปเป๊ะๆนะคะ
ครับ
แต่คิดว่ามันช่วยให้เราเห็นถึงพลังของปัญญา การพิจารณาด้วยตัวเอง แล้วก็ความสำคัญของการที่เอ่อกล้าที่จะเริ่มต้นลงมือทำแม้ว่าเราจะยังมองไม่เห็นปลายทางชัดเจนทั้งหมดก็ตาม
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมสำรวจเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากๆเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ
ยินดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่มาร่วมสำรวจเรื่องราวอันลึกซึ้ง และเป็นแรงบันดาลใจนี้ไปด้วยกัน เรื่องราวของสุเมธดาบส เป็นดั่งแสงสว่างที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการเสียสละ และความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ หากท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อ เพื่อให้แสงแห่งธรรมได้ส่งไปถึงผู้คนอีกมากมาย เพียงแค่ท่านกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ เพื่อมอบปัญญาเป็นธรรมทาน และกดติดตามช่องนิทานพุทธภูมิของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไป การกระทำเล็กๆของท่านอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ ในการสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน และนั่นคือธรรมทานอันประเสริฐที่เราทุกคนสามารถสร้างร่วมกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปของนิทานพุทธภูมิ สวัสดีค่ะ